เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่บทวิเคราะห์ของริโอเฟอร์ดินานด์ถึงรูปเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกเสมอเอเวอร์ตันในเกมล่าสุด2-2 ซึ่งเขายอมรับว่าในช่วงครึ่งแรกเป็นอะไรที่ห่วยแตกสุดๆครับและไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดชุดนี้จะห่วยได้เพียงนี้ด้วยพร้อมกับพูดถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงครึ่งหลังที่ทำให้ทีมกลับมามีรูปเกมที่ดีขึ้นบุกใส่เอเวอร์ตันพร้อมกับมีโอกาสที่เป็นน้ำเป็นเนื้อมากขึ้นด้วยโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้แสดงความเห็นต่อเรื่องนี้ว่าสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าการเปลี่ยนตัวของผู้จัดการทีมวันนี้สำคัญมากโดยเฉพาะการลงสนามของอเลฮันโดร การ์นาโชในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายการ์นาโชลงมาเปลี่ยนแปลงเกมบรูโน่ถูกถอยลงไปพื้นที่ตรงกลางสนามแต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์การเล่นในวันนี้ได้ซึ่งพวกเขาสามารถแสดงมันออกมาให้เห็นในช่วงท้ายเกมแต่ที่สำคัญพวกเขาต้องทำมันให้ได้ตลอดไม่ใช่แค่ช่วงเวลาหนึ่งและวันนี้ถ้าเอาแค่ครึ่งแรกผมคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะรอดด้วยซ้ำในครึ่งแรกผมอายจนไม่อยากจะนั่งอยู่ที่นี่อีกแล้วผมไม่เคยคิดเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นแย่ถึงขนาดนี้มันน่าอายไม่มีสิ่งไหนดีเลยและสิ่งที่มันไม่น่าให้อภัยก็คือนักเตะไม่มีความกระหายกันเลยสักนิดไม่มีเลย หลังจากนั้นครับริโอเฟอร์ดินานด์ก็เสริมต่อถึงฟอร์มการเล่นของราสมุสฮอยลุนที่ยังคงออกทะเลอย่างต่อเนื่องยิงไม่ได้มา 15 เกมติดต่อกันแล้วทุกรายการรวมถึงในลีกปีนี้ก็เพิ่งยิงไปแค่ 2 ประตูเท่านั้นซึ่งทางเฟอร์ดินานด์นะครับก็มองว่าฮอยลุนจำเป็นต้องเปลี่ยนแนวทางการเล่นโดยด่วนหากต้องการจะปรับปรุงผลงานของตัวเองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโดยกับเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้แสดงความเห็นว่าความมั่นใจของเขาหายไปอย่างเห็นได้ชัดในแง่ของการเป็นกองหน้าแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าในแง่ของจำนวนด้วยเช่นกันพวกเขาไม่มีคนที่ดีกว่าฮอยลุนตัวเลือกพวกเขาไม่มีเลยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกหงุดหงิดกับฮอยลุนก็คือการได้ดูเขาเล่นเพราะเขาพยายามต่อสู้กับกองหลังและพยายามปะทะอยู่ตลอดซึ่งนั่นทำให้เขาเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเขาต้องพยายามหาช่องว่างบางครั้งเขาต้องเอาตัวเองออกมาจากการปะทะบ้างเมื่อไม่มีใครเข้ามาปะทะกับคุณจะได้ง่ายกว่าที่เขาจะเข้าหาบอลและเข้าไปในพื้นที่ที่จะสร้าง Impact ต่อเกมอย่างเช่นพื้นที่ในกรอบ6หลาอย่างไรก็ตามตอนนี้เราได้เห็นว่ารูเบน อาโมริมที่หมดความอดทนกับเขาแล้วด้วยการดึงเด็กวัย 17 ปีอย่างชิโดโอบีขึ้นมาท้าทายตำแหน่งของเขาถึงแม้ว่าเขาจะพูดไปไม่กี่สัปดาห์ก่อนว่าเขาต้องการจะใช้ฮอยลุนมากกว่าก็ตามเพราะว่าชิโดยังดิบเกินไปแต่ทว่าอย่างน้อยตอนนี้เราก็ได้เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง ทั้งนี้ครับเมื่อพูดถึงราสมุสฮอยลุนทางดันแคนเฟอร์กูสันอดีตกองหน้าชื่อดังของเอเวอร์ตันที่ได้อยู่ในรายการเดียวกับริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้พูดเสริมที่ริโอกล่าวไปอย่างน่าสนใจเอาไว้ว่า กองหน้าตัวเป้าไม่ควรจะวิ่งเข้าหาลูกบอลถ้าคุณยังวิ่งหาลูกบอลต่อไปคุณก็ยิงประตูไม่ได้พวกเขาต้องวิ่งออกจากลูกบอลและก็พาตัวเองเข้าไปในพื้นที่เพื่อทำประตูแมนยูไนเต็ดต้องสร้างโอกาสให้ได้มากกว่านี้ด้วย แมนยูไนเต็ดทำประตูไม่ได้และตอนนี้พวกเขานะก็เป็นหนึ่งในทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากที่ประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบันทึกไว้ว่าพวกเขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสและก็ทำประตูได้เพียงเท่านี้ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกับหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมที่แมนยูไนเต็ดบุกเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 ไปกันที่ประเด็นแรกนะครับกับการที่อาโมริมยอมรับตามตรงว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำอย่างไรให้ทีมชุดนี้มีฟอร์มการเล่นอย่างสม่ำเสมอเพราะอย่างในเกมกับเอเวอร์ตันที่ผ่านมาครับที่ในช่วงครึ่งแรกเรียกได้ว่าไม่ได้เรื่องแต่อยู่ดีๆช่วงท้ายครึ่งหลังเหมือนเป็นทีมคนละทีมพร้อมกันนี้ก็ได้ชี้ว่าจังหวะจุดโทษที่ถูกยกเลิกช่วงท้ายเกมของเอเวอร์ตันนั้นมันเบาหวิวมากครับและก็ไม่น่าจะได้อยู่แล้วด้วยซึ่งกับประเด็นนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนี้และหากผมรู้ผมจะเปลี่ยนแปลงมันทันทีทุกอย่างที่เราทำมาตลอดทั้งสัปดาห์เราต้องทำให้ดีขึ้นในเกมการแข่งขันจริงในตอนนี้เราจำเป็นต้องโฟกัสไปแบบวันต่อวันเราจำเป็นต้องเอาตัวรอดในซีซั่นนี้ให้ได้จากนั้นค่อยคิดถึงเกมข้างหน้าผมเองก็ไม่อยากจะพูดแต่เรื่องลบๆนะแต่ถ้าว่าในช่วงท้ายครึ่งหลังเราเกือบจะเป็นผู้ชนะแล้ว ในช่วงครึ่งหลังเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเราต้องทำแบบเดิมต่อไปในทางที่ดีอย่างในการซ้อมเราก็ต้องทำเหมือนเดิมต่อไป เราต้องปรับปรุงเรื่องการสร้างโอกาสและในเกมนี้เรามีปัญหาเรื่องการยิงประตูส่วนจังหวะการปะทะท้ายเกมผมคิดว่าถูกต้องแล้วเพราะผมคิดว่าจากสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นการสัมผัสที่เบามากนะผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษที่เบามากชัดเจนเลยมันไม่เป็นจุดโทษด้วยซ้ำจากนั้นครับรูเบนอาโมริมก็ออกมาเผยถึงการตัดสินใจเลือกส่งอเลฮันโดร การ์นาโชออกสตาร์ทจากซุ้มมานั่งสำรองโดยให้เหตุผลในเรื่องของแท็กติกเป็นหลักรวมถึงต้องการฟื้นฟูทีมที่กำลังประสบปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานครับและก็เลือกใช้ทีมที่คิดว่าสามารถสร้างปัญหาให้กับฝ่ายตรงข้ามได้มากที่สุดเสียก่อน ด้วยกับประเด็นนี้ครับรูเบนอาโมริมได้ชี้แจงว่ามีบางเกมที่แตกต่างออกไปและเราต้องการความแตกต่างในตำแหน่งเดียวกันแน่นอนว่าอเลฮันโดร การ์นาโชจะพร้อมสำหรับเกมถัดไปและเป็นเรื่องที่ดีที่เขารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เล่นเกมนี้แต่เหมือนที่ผมพูดนั่นแหละเรามีเกมให้ลงเล่นอีกมากในฟุตบอลยุคใหม่คุณไม่สามารถมีตัวจริง 11 คนได้มันยากมากๆโดยเฉพาะตอนนี้เรามีทีมที่ต้องหมุนเวียนผู้เล่นแล้วผมก็ต้องจินตนาการถึงเกมแต่ละเกมด้วยแล้วผมก็ต้องจินตนาการถึงลักษณะของผู้เล่นที่จะพยายามเอาชนะเกมเหล่านั้นให้ได้และเกมวันนี้ผมคิดในอีกแบบหนึ่งว่าการมีการ์นาโชอยู่บนม้านั่งสำรองจะเป็นเรื่องดีสำหรับเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่างของเรา หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้พูดถึงสิ่งที่เขาปลุกเร้านักเตะในช่วงพักครึ่งแรก ซึ่งเขายอมรับว่าเขาไม่ได้พูดอะไรมากเลยครับ แค่บอกให้นักเตะพยายามทำตามที่ซ้อมมาและจะได้ผลลัพธ์เอง ซึ่งกับเรื่องนี้นะครับรูเบน อาโมริมได้ชี้แจงว่า เรายึดมั่นในสิ่งที่ฝึกซ้อมกันมา ครึ่งหลังเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เราแค่ยึดมั่นในการเล่นแบบเดิม แต่มันก็ได้ผลลัพธ์ในทางที่ดีขึ้น ทุกสิ่งที่เราทำในการฝึกซ้อม เราต้องการนำมันมาใช้ในเกม ผมบอกกับนักเตะในช่วงพักครึ่งว่าไม่ว่าผลเกมนี้จะออกมายังไง เราก็ต้องเล่นกันในแบบที่เรายึดมั่นในการฝึกซ้อมกันมาตลอดทั้งสัปดาห์ เพียงแต่ต้องเพิ่มพลังและก็ passion ลงไป ผมว่าทุกคนคงเห็นกันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นที่การยืนตำแหน่ง แต่มันคือคุณภาพในการเล่นของเรามากกว่า ตอนนี้เป้าหมายของเราคืออยากชนะเกมถัดไป เราอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนบอล เพราะพวกเขาสมควรได้รับสิ่งนั้นมาก หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ปิดท้ายด้วยการพูดถึงแนวทางของเขากับระบบการเล่นหลัง 3 ครับ ที่เขาอยากจะให้ทุกคนยึดมั่นดีกว่ากลับมาใช้อะไรเดิมๆ แล้วก็ต้องมาตามแก้ไขกันแบบไม่รู้จักจบ ซึ่งกับประเด็นนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีอยู่ 2 วิธีคือ 1 ลืมแนวคิดใหม่ๆ แล้วก็พยายามรับมือกันแบบเกมต่อเกม แล้วปีหน้าเราก็จะวนกลับมาเจอแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำๆ หรือว่า 2 เราจะเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลย เสี่ยงและก็ทนทุกข์กับมันแล้วในปีหน้า เราจะเป็นทีมที่แตกต่างจากเดิมอย่างแน่นอน มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสกันบ้างนะครับ ซึ่งทางบรูโน่ยอมรับว่าในช่วงครึ่งแรกทีมไม่สามารถทำได้ตามแผนที่โค้ชสั่ง ซึ่งทำให้หลาย ๆ อย่างกลายเป็นเรื่องยากที่จะต่อกรกับเอเวอร์ตันเจ้าบ้าน อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงครึ่งหลังทุกคนทำได้ดีขึ้นจนฮึดกลับมาตีเสมอได้สำเร็จ นอกจากนี้ครับบรูโน่ก็ยังกระตุ้นนักเตะทุกคนว่าต้องร่วมมือกันทุ่มเทกันมากขึ้น เพื่อให้สโมสรจบในอันดับที่ดีที่สุดให้ได้ครับโดยกับเรื่องนี้บรูโน่ ฟ r นันเดสได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ TNT Sport ว่า เราต้องยึดมั่นในแผนการเล่นนั่นคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมไม่พอใจเราอย่างมาก ในช่วงครึ่งหลังเรายึดมั่นในความคิดของเรา และก็เล่นด้วยความอิสระ ถึงการเคลื่อนที่หาตำแหน่งที่มีมากขึ้น ซึ่งครึ่งแรกเราเริ่มต้นกันได้ไม่ดีพอ เราต้องทำอะไรมากกว่านี้อีกมาก ซึ่งเริ่มจากตัวผมก่อน ทุกคนต้องยกระดับมาตรฐานของตัวเองขึ้นด้วย และไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเป็นทุกคน เราต้องพยายามร่วมมือกันเพื่อให้ทีมจบซีซั่นด้วยอันดับที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ เราต้องพยายาม ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ